สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่เล็กก็มาทำกับข้าวอีกแล้ว เมนูบ้านๆเช่นเคยค่ะวันนี้ พี่เล็กจะแกงส้มปลาซิว ลูกปลาซิวตัวเล็กๆ นี่พี่เล็กก็ตั้งน้ำแกงใส่เครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว เครื่องแกงส้มปักษ์ใต้ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องแกงก็สำเร็จรูปแล้วนะ ซื้อว่าที่เขาปั่นเรียบร้อยแล้ว มาถึงก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็เครื่องแกงแค่นั้น เริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่ลูกมุดลงไปก่อน ลูกมุดนี่เป็นผลไม้บ้านๆเหมือนกันเนาะ พี่เล็กก็ใส่ลงไป รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะ แต่ส่วนมากทางภาคอื่นไม่ค่อยมีนะ พี่เล็กไม่เคยเห็นนะ มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนมะม่วง ใส่ลงไปเดี๋ยวให้น้ำเดือด ก็จะใส่ปลาซิว ซื้อปลาซิวตัวเล็กๆมา พี่เล็กชอบกินมากเลย เอามาทอดก็อร่อยนะ เอามาทอดกินกับข้าวร้อนๆ คลุกเกลือนิดหน่อย รสดี อร่อยดี นี้เริ่มเดือดแล้ว พี่เล็กก็จะปรุงเครื่องก่อน ใส่ผงชูรสลงไป ใส่เกลือสักปลายช้อนนิดๆ รสชาติจะได้เข้มข้น พี่เล็กอาจจะใส่น้ำตาลด้วย แต่บางคนก็ไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่พี่เล็กใส่ นี่ ก็ไม่เยอะ แค่ปลายช้อนเหมือนกัน เดือดแล้ว น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วค่ะโอเคค่ะ เดือดเต็มที่แล้ว พี่เล็กก็จะใส่ปลาลงไปเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว สะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไปคนเขานะ ถึงเขาจะเป็นตัวเล็กๆ แต่ว่าถ้าเราไปคนเขาก็จะทำให้น้ำแกงคาวนะ รอให้เขาสุกก่อน ให้เขาเดือดเต็มที่ โอเคเขาเดือดเต็มที่แล้วนะคะ พี่เล็กก็จะต้องใส่น้ำมะนาวลงไปแล้ว เพราะว่าลูกมุดนี้เริ่มจะสุกแล้ว <laughs> เอาใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลย แล้วก็ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง รอให้เขาเดือดอีกนิดหนึ่ง เห็นไหม น่ากินไหม นี่ลูกปลาซิวตัวเล็กๆ เราไปทำอย่างนี้ก้างเขาก็จะนวลไปหมดเลยนะก้างจะนิ่มนิ่มนวล ชิมเบิง สุดยอดแห่งความเปรี้ยว ถูกใจพี่เล็กพี่เล็กชอบเปรี้ยวๆให้เขาเดือดอีกนิดหนึ่งก็โอเคได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินพร้อมรับประทานได้แล้วมาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเลย ทายดีนะกินคู่กับปลาเค็ม เข้ากันมากๆค่ะ โอเคนะคะ พี่เล็กขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปพี่เล็ก ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ